รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนดอกไม้เมืองไทยมีเยอะและสวยทุกฤดูเพียงแต่เรายังไม่ได้ปลูกเป็นหมวดหมู่และชนิดเท่านั้นแหละนะ <laughs> จะบอกให้โนนไทยนครราชสีมา
ไม่มีใครไม่มีปัญหาปัญหาหน้าแล้งมีตัวตัวหนึ่งที่ชอบมาชัยตาเราต้องคอยตบเป็นแมงหวี่ดำตัวเล็กๆน่ารำคาญมาก
โคราชรุ่งเรืองเป็นเมืองใหญ่โตเที่ยวเมืองยาโมโอ้โหไม่ไกล
ปัญหาวัวควายวัวควายมันก็เจอแมลงหวี่แมลงวันเนี่ยแล้วตอมมันทุกที่มันมันจึงไปลงปลัก ไปเกลือกกลั้ว
เบื้องต้นตอนนี้เป็นฤดูร้อนคาบเกี่ยวกับฤดูฝนเราก็มาเยี่ยมยนดอกหางนกยูงฝรั่งสีแดงสีแสดในเขตของอำเภอพระทองคำและอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมากันก่อน
สวยอย่างงี้พี่หรือจะไม่หลง ทางรูปทางทรงสวยกว่านาง
อยู่ใต้ต้นหางนกยูงฝรั่ง ของโรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์อำเภอโนนไทยของจังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนนี้ไม่ได้สังกัดสพทนะฮะสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่ไปสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา องค์การที่เขามาจากการเลือกตั้ง ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่พื้นที่จะแยกกัน
มองดอกไม้แล้วจิตใจสดชื่น
ชมผกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้ง
หางนกยูงฝรั่งซึ่งเขาปลูกไว้ไม่ถึงสิบต้นแต่ว่าความงามของมันนั้น มากมายอันนี้มีสี ออกเหลืองสีส้มนะครับค่อนข้างจะมากกว่า สีแดงแต่ตามเส้นทางเนี้ย เต็มไปหมดเลยจากนครราชสีมาวิ่งไปนู่นนะฮะหนองบัวโคก
สีสันของดอกไม้สร้างความตื่นตาตื่นใจได้
แม่ดอกพยอมหอมเอ่ยหอมหน่อย อย่าทำใจน้อยเสียแรงเฝ้าคอยคอยหลงติด
เส้นนี้จะมี ดอกหางนกยูงฝรั่งเยอะมากเลยทีเดียวมีทั้งขึ้นเองมีทั้งคนปลูกตามบ้านเขา ทำให้เราสนใจเข้ามาดูถอยกลับไปก่อนหน้านี้นะครับมันก็เป็นฤดูของคูณอันนั้นก็เหลืองทั้งประเทศ
ดอกไม้ช่วยทำให้เกิดจินตนาการ
ต้นกินมันเย็นหรือจำเป็นดอกมณีวันโอ้ดอกไม้นั้นละคอยฉันละจะได้ไหมเธอคอยฉันละจะได้ไหม
แล้วก็มีเหลืองปรีดียธรแล้วก็มีขาวชมพูเหมือนซากุระความงามของประเทศไทยเนี่ยเรื่องดอกไม้นะครับมีเต็มไปหมดทั่วบ้านทั่วเมือง
ดอกไม้ช่วยผ่อนคลายอารมณ์
กลิ่นใดไหนกันร้อยพันไม่หอมยวนยีหอมเท่าแก้มนารี
ดอกไม้เมืองไทยมีมากมาย แต่ ขาดการเอาใจใส่ทำให้เป็นกลุ่มก้อน อย่างกลุ่มก้อนของหางนกยูงเนี่ยนะครับถ้ามันอยู่ตรงไหนเยอะๆเนี่ย พื้นที่ราษฎรตรงนั้นอปทหน่วยราชการนะครับชาวบ้านเนี่ย ทำเป็นกลุ่มตัวใหญ่ไว้ปลูกให้มันเต็มไปทั้งจังหวัดทั้งตำบลทั้งอำเภอ มันก็จะเป็นแหล่งที่ว่าดึงคนไปได้เงินทองไหลเข้าไปทุกคนก็มีปัญหาแล้วก็รู้จักวิธีแก้ปัญหาผมว่าแก้ปัญหาด้วยการตบ ตบ
สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าถ้าเราเอาดอกไม้ทั้งหมดที่มีทุกสายพันธุ์เหล่านี้มาจัดมาปลูกไว้เป็นกลุ่มก้อนเป็นหมวดเป็นหมู่ได้ก็จะเกิดการเดินทางก็เกิดการท่องเที่ยวสร้างกระแสการเงินหมุนเวียนและสะพัดในท้องถิ่นได้ระดับหนึ่งเหมือนที่เมืองนอกเมืองนาเขาเป็นเมืองนอกเมืองนาเขามีครับ
ขอให้โรงเรียนโนนไทยครุอุปถัมภ์จง จง แม่นบ่แม่น นครราชสีมาโอ้ถูกใจข้าราชสีมายาโม เด่นนี้แม่ช่างใหญ่โต โอ้โอ้ยาโม เมืองราชสีมาผู้คนเก่งกล้าราชสีมาของเรา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีเราร่วมกันสร้างสีสันให้กับท้องถิ่นท้องที่และสังคมประเทศไทยของเราได้ด้วยการปลูกประดับสีสันของดอกไม้เหล่านี้ให้เต็มไปทั่วทั้งประเทศเลยเด้อ <laughs> สิบอกให้โนนไทยพระทองคำนครราชสีมา
ผู้คนเก่งกล้าราชสีมาของเรา